Hello everybody สำบายดีพี่น้อง โอ้ย好耐冇見啦，大家又見到 Jennifer 啦。ก็วันนี้ก็จะมาพบเจอกับเจนนิเฟอร์นะคะ เจนนิเฟอร์นานแล้วไม่ได้ออกมานะคะ เจนนิเฟอร์ ยังสวยคือเก่าจ้างามคือเก่าเด้อวันนี้ใส่แว่นใหม่จ้าได้แว่นใหม่มานะคะ แว่นก็จะสวยมากสวยงามมากเลยค่ะ วันนี้จะมาออกมากินอะไรมากินละแม่งจ้ะ เดี๋ยวขอปรุงเครื่องก่อนนะคะ 落啲甜味料先，ใส่พริกเข้าไป ใส่พริกกับงาเข้าไปจ้ะ พริกญี่ปุ่น ก็จะชอบใส่เยอะๆนะคะ แล้วก็ตามด้วยพริกน้ำมัน เพราะว่ามันไม่มีรสเผ็ด เพราะว่าเราเป็นคนกินรสเผ็ดนะคะ 落啲誒辣椒油落去啦，少少辣椒油啦，唔少噶啦，佢係唔辣噶辣椒油啊，咁啊撈一撈佢先，啊，คนให้เข้ากันก่อนนะคะ เส้นก็จะอืดหมดแล้วนะคะมัวแต่ไปแต่งตัวอยู่จ้า <laughs> กลัวไม่สวยนะคะ กลัวไม่สวย ก็เลยต้องไปแต่งตัวจ้า กว่าจะออกมาได้ กว่าจะออกมากินได้พี่น้องเอ้ย แต่งตัวเสียเวลามากเลยจ้า มาหูลอยสิ้นชดตาเหลกะอยู่ป่านแรงอะมาตายกะโอซีก็ที่จับจิน โอ้ยอร่อยแล้วค่ะ อร่อยมาก นี่คือราเมงญี่ปุ่นนะคะ ซื้อมาแล้วมาทำใส่เครื่องเองจ้า มากินเดินมาเด้อจ้าพี่น้องมา อืม อร่อยจ้ะ ใส่ไอ้นี้เข้าไป พริกญี่ปุ่น พริกแล้วก็จะมีงาดำอยู่ในนี้นะคะ มี มันไม่เผ็ดหรอกใส่เท่าไหร่มันก็ไม่เผ็ดหรอกเลยมันไม่มีรสเผ็ดเลยนะ ก็จะเติมใส่พริกน้ำมันเข้าไปอีก มันจะได้มีรสชาติ เพราะว่ามันก็ ที่จริงแล้วมีเอ่อราเมงของญี่ปุ่นเนี่ยนะที่ไปเคยไปญี่ปุ่นนะ ไปเที่ยวญี่ปุ่นไปกินนะแต่ละร้านเนี่ยรสชาติไม่เหมือนกันจ้ะ มันไม่อร่อยทั่วไปนะ มันแล้วแต่บางร้านนะ มันจะอร่อยมันมันต้องทำซุปที่อร่อยจ้ะ อืม โอ้ยผม กินผมอีเจนนิเฟอร์เข้าไป มาเด้อจ้า มาเด้อจ้าคำโตๆนะคะ อืม อร่อยแซ่บพี่น้องเรามาใส่เครื่องเอง ปรุงเพิ่มรสชาติไปหน่อยนึงก็โอเคแล้วจ้ะ อร่อยแล้วจ้ะ อร่อย อันนี้มียางไข่ยางมะตูมก็ไปด้วย ใส่ถั่วงอกเข้าไปด้วย อืม ไข่ยางมะตูม อืม อร่อย ไข่ยางมะตูมออกหวานๆจ้ะเขาเขาเขาจะไปเออ เขาไปเขาไปแช่เขาไปต้มไว้กับอืมซีอิ๊วหวาน มันก็จะมีรสชาติหวานๆนะคะ อืมแซ่บไปน้อง อืมโหแม่อะ ละแม่งละแม่งจ้าละแม่งจ้า ละแม่งญี่ปุ่นจ้าวันนี้กินละแม่งจ้า เพราะว่านานมากแล้วเจนนิเฟอร์ไม่ได้ออกมาจะมีคนถามหาเจนนิเฟอร์นะคะ <laughs> มี เอฟ ซี อ่ามีเพื่อนของลูกสาวเพราะว่าเขาดูคลิปอยู่นะคะเขาบอกว่าเจนนิเฟอร์ไม่เห็นเจนนิเฟอร์ออกมาเลยก็จัดการซะเลยนะคะให้เจนนิเฟอร์ออกมานะคะ <laughs> บอกนานแล้วไม่เห็นเจนนิเฟอร์เจนนิเฟอร์ไปไหน ถ้านานแล้วไม่ได้ออกมาแสดงว่ากลับดาวอังคารไปแล้วจ้ะ <laughs> อ่า好耐咧，誒เจนนิเฟอร์冇出嚟，如果太耐咧就係冇出嚟嘅話咧，肯定係返咗火星噶啦，大家啊。นี่กินคำโตๆไปเลย Today my name is Jennifer. I remember. Long time no see. <laughs> Today I have uh, Japanese noodles. ละแม่งโออิชิ กินไปครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้เมื่อวานนี้เมื่อตอนเย็นเย็นฝนตกทั้งวัน ฝนตกทั้งคืน ไม่หยุดเลยนะคะ ตอนนี้ฝนก็ยังตกอยู่นะคะ กินอีกสองคำก็หมดแล้วจ้ะ เจนนิเฟอร์冇衫着啊，所以就少出嚟啊，着嚟着去都係舊衫㗎，所以咧就揾嗰啲誒適合 Jennifer 嗰啲着咧就好難嘅，所以就少出嚟啊。ก็หาเสื้อเหมาะสำหรับเจนนิเฟอร์ใส่ไม่ไม่มีนะคะ มันไม่มีเสื้อใส่จ้ะเจนนิเฟอร์ก็เลยไม่ค่อยได้ออกมานะคะ ก็จะใส่แต่เสื้อเก่าๆนี่แหละจ้ารอรอเสื้อใหม่อยู่นะคะ ยังรออยู่จ้าคำสุดท้ายจ้ะว่าจะรีบกินจะรีบทำงานจ้ะพี่น้องซักผ้าอยู่ เดี๋ยวไปจัดการอบผ้าก่อนจ้ะถ้าใครเข้ามาดูกบน้อยและร้านมาเจอเจนนิเฟอร์พอดี ขอให้มีความสุขนะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆเด้อจ้าที่เข้ามาให้กำลังใจกบน้อยเด้อจ้าสำหรับใครที่วันเกิดก็สุขสันต์วันเกิดนะคะ Happy Birthday จ้าพี่บอกกำอย่าสร้างเนี่ยจุกเลยสร้างอยากไฟหรอละฮะก็มาอยู่เจ้ากะลาไปแล้วก็เจนนิเฟอร์จะไปทำงานจ้ะเจนนิเฟอร์ให้โจเยซี่นาตากาจอยกินนาตากาบ๊ายบายไปแล้วจ้ะบ๊ายบายจ้า。